อา เดี๋ยว โอเค เอาใหม่ สวัสดีนะคะ อะ ตอนนี้นะคะลดาอยู่ในโครงการ The Best Home แปด นะคะ วันนี้จะพามาทัวร์นะคะ หมู่บ้านนะคะ สวยสไตล์อังกฤษนะคะ อยู่กันที่นะคะ ใจกลางเมืองระยอง อยู่ตรงขนส่งระยองนะคะ วันนี้ลดาก็มาเปิดโปรพิเศษให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ลดานิดนึงเนาะนะคะ เดี๋ยวลดาจะได้เริ่มให้ว่าวันนี้นะคะ เราจะไปดูในส่วนของบ้านไทยไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวลดาขออนุญาตกดแชร์ตัวเองต้องลงไลฟ์นะอะนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตกดแชร์นิดกันนะคะอะตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงในส่วนของสวนนะคะ เป็นสวนนะคะ สวนสไตล์อังกฤษของเราตรงนี้ก็บอกเลยว่าลมเย็นมากๆนะคะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ บอกเลยตรงนี้นะคะ ตอนเย็นๆนี่คือสามารถพาเด็กๆพาลูกๆนะคะ มาเดินเล่นได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ในส่วนของโครงการบ้าน The Best Home แปด ของเรานะคะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน คนหายไปเลย โทรศัพท์เข้านะคะ คนหายไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าโครงการนะคะ ลูกค้านะ ข้างหน้าโครงการเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกเลยว่าโครงการของเราหน้าโครงการอลังการมาก พาเพื่อนมาบ้านบอกเลยไม่อายใคร พาเพื่อนมาบ้านบอกเลยไม่อายใครแน่นอนนะคะ นะอ่ะเพื่อนมาที่บ้านไม่อายเลย เพราะว่าดูทางเข้าซะก่อนอลังการมากนะคะ แล้วก็แถบนี้ของเราก็คือขายหมดแล้วนะคะ ในส่วนของแถวแรกนะคะ ก็คือขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ระดาก็จะพามาดูในส่วนของหน้าสวน อันนี้คือบ้านหน้าสวนนะคะ ที่เป็นทาวน์โฮม แต่ว่าเราไม่เข้าไปใกล้เนอะเพราะว่าเสียงจะดังมากๆนะคะ พื้นที่ทาวน์โฮมสองชั้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใกล้สวนเลยก็คือหน้าติดกับสวนตรงนี้เลยนะคะ นี่นี่คือสวน นี่คือส่วนกลางนะคะ แล้วก็คือน้ำพุจริงของจริงหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะอ่ะราคาเริ่มต้นนะคะ พื้นที่หน้าสวนเนี่ยอยู่ที่สามนะคะ สามจุดหนึ่งเก้า นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ สามจุดหนึ่งเก้า นะคะ ใครที่มีปัญหากู้ไม่ผ่านกู้ยากนะคะ ก็ระดายินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับใครที่กู้บ้านมาแล้วกี่โครงการก็ไม่ผ่านนะคะ เราพูดคุยกันได้นะคะระดามีทีมที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการกู้เงินนะคะ กู้เงินซื้อบ้านนะนะคะ ส่วนใครเครดิตดีๆนะคะ ก็อาจจะมีเงินเหลือ อันนี้เราก็ไม่สามารถการันตีได้ทุกเคสนะคะ ก็ต้องดูว่าเครดิตของลูกค้าน่ะ ประมาณไหน แต่ถ้าตอนนี้เบื้องต้นคืออยากให้ผ่านก่อนนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกู้บ้านไม่ผ่านก็สามารถที่จะปรึกษากับทีมงานของระดาได้นะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ยังว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวระดาจะพาไปดู เนาะแต่ว่าไม่เข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าเนาะเสียงเขายังมีการก่อสร้างก็อาจจะระดาไม่ได้ใส่ไมค์ก็อาจจะมีเสียงที่ไม่ได้ยินชัดเจนอันนี้ลูกค้าอยู่แล้วนี่ นะคะ อ๋อแถวนี้ไปหมดแล้วนะคะสองแถวนี้คือมีลูกค้าซื้อหมดแล้วนะคะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านบอกเลยว่าสวยสไตล์อังกฤษมากๆนะคะ บอกเลย นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า ล้านบาท ใครที่ติดปัญหาเรื่องกู้ยาก กู้ไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถนะคะ inbox มาคุยกับระดาได้เลยนะ อันนี้คือพื้นที่นะคะในส่วนกลาง แล้วก็แถบนี้ก็คือหน้าสวนนี้คือยังว่างอยู่นะคะ ที่พี่ๆช่างกำลังช่วยกัน ทำอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ว่างอยู่นะคะ บอกเลยว่าพื้นที่หน้าสวนก็ได้บรรยากาศที่ดีมากๆเลย เพราะว่ารับลมนะคะ รับลมนะคะ แล้วก็รับความเฮงด้วย รับความปังนะ พื้นที่เนี่ย บอกเลยว่าบ้านเนี่ยถ้าซื้อในช่วงของการลมโกกแบบว่าลมถ่ายเทเนี่ย ตามซินแสจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นบ้านที่รับทรัพย์นะคะ เป็นบ้านที่รับเงินรับทอง นะคะ ใครถ้า ลูกค้าแบบ ขออภัยนะคะทำขออภัยนะคะทำหลายอาชีพ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าแล้วดาให้ดูแปลนบ้านก่อน อันนี้ก็คือเป็นแปลนนะคะของโครงการนะบอกเลย อันนี้คือพื้นที่หน้าสวนนะคะ หน้าสวนตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือค้าขายทำมาค้าขายได้ดีมากแล้วเลขโครงการนี้นะคะ จะบอกให้ว่าเลขขึ้นต้นนะเลขสวยมากๆนะคะ เลขแปดนะลูกค้าใครที่แบบเป็นสายมูนะคะ บอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะมีใครโทรมาหาระดาอีกไหมนี่ พอมีคนโทรคนก็หายนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ตรงนี้คือเราอยู่กันจุดนี้นะคะ นี่เรายืนกันจุดนี้ อันนี้คือพื้นที่หน้าโครงการค่ะลูกค้า พื้นที่บ้านที่อยู่ติดกับริมถนนหน้าโครงการเลย นะคะพื้นที่บ้านตรงนี้ก็คือจะใหญ่ด้วยนะคะ จะได้พื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ ยี่สิบห้า ตารางวาไปจนถึง สี่สิบ ตารางวาเลยนะคะ แล้วราคาดีมาก ใครที่กู้บ้านยากๆเนี่ย อยากให้แวะมาโครงการเราก่อนนะคะ เรารับปรึกษานะคะ ปัญหาเรื่องกู้ยากด้วย แต่ขอเป็นชาวระยองนะคะ เพราะว่าอันนี้เราอยู่กันที่ระยองนะลูกค้าค่ะ อ่ะมากันนะคะ พอเราดูแปลนบ้านเรียบร้อย แล้วดาจะไปดูของจริง พาไปดูของจริงนะคะ เมื่อกี้เราดูกันในส่วนของ อันนี้แถบนี้คือขายหมดแล้วลูกค้าค่ะ แถบนี้คือขายหมดแล้วนะคะ เพราะราคาดีมาก ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วราคา ลูกค้าที่ซื้อไปคือคุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าฉลาดเลือกมาก ราคา สองจุดแปดเก้า ลูกค้าค่ะ สองจุดแปดเก้า แถบนี้ไปหมดแล้ว ซื้อหมดแล้วนะคะ แถบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นบ้านตัวอย่างสำหรับไซส์ทาวน์โฮมนะคะ ไซส์ทาวน์โฮมนะ ไปดูกัน ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ไปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าโครงการหมายังอยู่ไหม <laughs> หน้าหมายังอยู่หรือเปล่านะคะ ประมาณนะคะนี่อ่ะหนีหมาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนกลัวหมา อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างค่ะลูกค้า บ้านตัวอย่างที่จะเป็นไซส์ทาวน์ข้างในก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้คือเป็นบ้านตกแต่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะ พื้นที่ข้างบ้านก็จะได้เป็นสำหรับบ้านมุมนะคะ ถ้าบ้านมุมก็จะได้พื้นที่ข้างๆแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในแปลนเรายังยังมียังมีส่วนของสีฟ้าที่ยังไม่ได้ อืมยังไม่ได้สร้างอยู่ก็จะมีบ้านมุมอยู่หลายหลังนะคะสำหรับใครที่อยากได้พื้นที่ของหลังบ้านนะคะ แบบนี้ข้างๆบ้านหลังบ้านแบบนี้นะนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หน้าบ้านเราปูแบบนี้ให้เลย ปูเป็นแผ่นหินแบบนี้แบบว่าดูแพงแบบนี้ให้เลยนะคะ มากันที่บ้านตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า อ่านี่คือบ้านที่ตกแต่งแล้วนะคะ ซึ่งถ้าบ้านของจริงก็จะได้เป็นบ้านเปล่านะคะ ลูกค้าบ้านเปล่านะคะ แต่ว่ากระบงกระเบื้องก็คือแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกำผนังหรือว่าอะไรก็สามารถตกแต่งได้ หรือใครที่อยากจะตกแต่งเหมือนบ้านตัวอย่างก็สามารถที่จะสอบถามนะคะระดาได้นะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนของครัวนะ ราคาเริ่มต้นนะคะ สองจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะลูกค้านะคะ แต่จะเป็นบ้านเปล่านะคะ แต่ได้พื้นที่คือกระเบื้องนี่คือเหมือนกันนะลูกค้าค่ะ แล้วห้องน้ำนะคะก็คือแบบนี้เลย ห้องน้ำคือสวยมากลูกค้าลองดูนะ ใครที่เป็นคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วต้องใช้พื้นที่ในการถ่ายรูปในทุกๆมุมนะคะทำคอนเทนต์นะคะ เป็นคนยุคใหม่นะคะ ต้องการใช้พื้นที่ของบ้านการทำธุรกิจในการทำคอนเทนต์แล้วดาแนะนำเลยแล้วยิ่งอยู่ระยองด้วย บอกเลยว่าหาบ้านราคานี้แล้วสามารถทำธุรกิจแล้วทำคอนเทนต์ได้ทุกมุมแบบนี้หายากมากๆนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่ข้างๆบ้านนะคะอ่ะตัวนี้ราคาบ้านอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า ล้านบาทนะคะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวระดับไม่แน่ใจว่าข้างบนเขาประชุมกันไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ความโปร่งแบบนี้เลยนะคะ ความโปร่ง อ่า นะคะ คือพื้นก็แบบนี้เลยค่ะลูกค้า แค่จะไม่ได้พื้นที่ในการอย่างเฟอร์นิเจอร์หรือ built-in ก็จะไม่ได้ไป หรือใครอยากจะได้พื้นที่ที่เป็น built-in แบบนี้ก็สอบถามระดาได้เลยนะคะ ก็อาจจะเพิ่มเงินในการตกแต่งส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะหลักแสนนะลูกค้าหรืออยาก แต่จริงๆระดาว่าไม่ต้องตกแต่งก็สวยแล้ว เพราะว่าเขาโปร่ง ลูกค้าดูความโปร่งระหว่างเพดานกับ เพดานกับพื้นนะคะ โปร่งค่อนข้างเยอะมากๆ ลูกค้านะคะ เนี่ยบอกเลยคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สบายมากนะคะ ความโปร่งนะคะ ลูกค้านี่คือที่ อันนี้คือห้อง master นะคะ ลูกค้า ขอ ขอพักแป๊บหนึ่ง อันนี้คือห้อง master นะลูกค้าค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น built-in ของเรานะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะจะเป็นผนังนะคะอ่ะนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงด้วยนะคะ จะมีระเบียงด้วยค่ะ นี่นะคะ ระเบียงก็คือจะออกไปเห็นหน้าโครงการได้เลย สวัสดีนะคะ ใครดูแล้วชอบนะคะ ใครดูเห็นแล้ว อุ๊ย อยากเข้ามาดูนะคะ เรียนเชิญนะ เรียนเชิญเลยนะคะ เราอยู่กันที่ระยองนะคะ ขนส่งใหม่ระยอง นี่นะคะ เราดูจากมุมสูงนะคะของโครงการ บอกเลยว่านี่นะคะ อันนี้คือมุมหน้าสวนนะคะ มุมหน้าสวนตรงนี้คือทำเลดีมากๆ สำหรับใครที่แบบต้องการบ้านที่เปิดรับทรัพย์นะคะ บอกเลยแล้วลมโกรกตลอด ลูกค้าลองดูลมนะ โกรกตลอดเลยนะคะ ลมโกรกตลอดเลย ซื้อไปไม่ต้องห่วง บ้านของเราไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเลย แล้วเพราะว่าหนึ่งคือ เอ่อ เราทำบ้านด้วยความโปร่งสูงนะคะ สูงมากนะคะ สูงกว่ามาตรฐานนะคะ ดังนั้นความโปร่งของผนังกับฝ้าเนี่ย ก็จะสูงกว่านะคะ นี่ เราอยู่กันที่โครงการ The Best Home แปดระยองนะคะ อยู่หลังขนส่งระยอง ใครดูในไลฟ์นี้แล้วอยากจะเข้ามาชมนะคะ สามารถทักหาระดาได้เลยนะคะ ทักหาระดาได้เลย ใครที่กู้ยาก กู้บ้านเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน กู้ยังไงก็ไม่ผ่านเนี่ย เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ เรามีทีมปรึกษาเรื่องสินเชื่อให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของบ้านตัวอย่าง อันนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ นี่นะคะ walk-in closet ลูกค้า walk-in closet คือปังจึ้งมาก นี่นะคะ walk-in closet สำหรับสาวๆ ลูกค้านะคะนี่ แล้วจะบอกว่า กระจกตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นทำเป็นสองฟังก์ชัน อันนี้ก็คือลูกค้าทำแบบนี้ได้นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง เห็นไหมคะ ดีเนาะอ่ะหรือว่าเราจะปิดปุ๊บแล้วเราก็ทำเป็นอ่าที่แต่งตัวของเรานะคะ นี่คือ walk in closet ในห้อง The Master ห้อง Master นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องอื่นๆกันอีกนะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะอ่ะไปต่อ บอกเลยว่าห้องน้ำที่นี่คือเด็ดมากๆ ใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์นะคะ ติ๊กตรง TikTok ใดๆ บอกเลยว่าควรค่าแก่การซื้อไป นะคะ ได้ทั้งอยู่อาศัยได้ทั้งทำคอนเทนต์ลูกค้าค่ะหาแบบนี้ยากมากนะคะ โอเค สวัสดีนะคะ คุยกันได้นะ คุยได้เลยค่ะลูกค้าค่ะอ่ะ ท่านสนใจซื้อบ้าน ท่านสนใจซื้อซื้อบ้านในระยองหรือไม่ อ่ะไปต่อกันนะคะ วันนี้คนโทรหาระดาทั้งวันเลย อ่ะ เริ่มโพลแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อกัน อันนี้คือห้องน้ำของห้อง master นะคะ ที่นี่ระดาบอกก่อนว่าโครงการของเราเนี่ยทาวน์โฮมเนี่ยจะมีทั้งหมด อ่าสองเอ่อเดี๋ยวนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะสามนอนสองน้ำ ส่วนห้องที่ระดาอยู่จะเป็นห้อง master แล้วในห้อง master เนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะได้เป็นบ้านเปล่านะ ใครอยากจะตกแต่งให้เป็นแบบนี้ก็ปรึกษาทีมงานได้นะคะ อ่าระดาเริ่มตั้งโพลแล้วนะคะ ใครอยากจะซื้อบ้านในระยอง ตอบกันเข้ามาได้นะคะ ท่านสนใจซื้อบ้านในระยองไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ บอกเลยว่าที่นี่เด็ดเรื่องห้องน้ำมาก เพราะว่าห้องน้ำสวย สวยมากลูกค้า นี่ ห้องน้ำสวยไหมคะ ห้องน้ำสวยลูกค้าดูนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นห้องที่จะไว้สำหรับเอาเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ห้องนอนเนี่ยกว้างอยู่ที่กว้างอยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ สี่ เมตร แบบนี้เลย สามารถทำเป็นห้องตัวเล็กก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ได้หมด อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สอง เป็นห้องที่สองนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบวิวแบบนี้เลยลูกค้าค่ะนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ เราจะพาไปดูกันในส่วนของ ตอนนี้ก็คือเป็นห้องอีกห้องนึงแต่ว่าเขาประชุมกันอยู่นะคะ เราก็จะติด คือจะบอกเลยว่าความโปร่งของโครงการนี้ได้มาเยอะมากๆนะคะ เป็นบอกเลยว่านี่นะคะ โอ้โห สวยมาก ดูความนี้คือระดับสูง ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวจะตั้งให้ดูลูกค้าดูความสูงของห้อง ว่าโปร่งแค่ไหน ลูกค้าดูนะ อ่านี่ นี่นะคะ ตัวเล็กไปเลยเห็นไหมคะ ความโปร่งค่อนข้างโปร่งมากๆเลยนะคะนี่ นะคะ โปร่งสูงมากๆนะคะ ใครที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ บอกเลยว่าสบายๆนะคะ แล้วก็หายใจคล่องด้วยนะคะสำหรับคนที่อย่างเงี้ยชอบความโปร่งนะคะ นี่นะคะ หลังนี้นะคะ ใครอยากซื้อบ้านตัวอย่างก็สอบถามได้ ส่วนใครที่สนใจนะคะสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะคะ ก็ สองจุดแปดเก้า ล้านบาทนะ แล้วส่วนใครที่อยากจะสนใจนะคะ ดูเป็นในส่วนของบ้านเดี่ยว เดี๋ยวระดาจะพาไปดูบ้านเดี่ยวกันนะคะนี่ อันนี้คือด้านข้าง เดี๋ยวระดากลับกล้องนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในโครงการนะลูกค้า นี่นะคะ นี่ข้างในโครงการ นะคะ บ้านเดี่ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวระดาจะพาไปชมเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวจะต้องเดิน ตัดหน้าบ้านไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ ลูกค้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ระดาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจซื้อบ้านนะ แต่ว่ายัง ติดปัญหาใดๆนะคะ ปัญหาเรื่องของการกู้หรือปัญหาเรื่องของอ่า ปัญหาเครดิตต่างๆนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาคุยกันก่อน และดามีทีมที่ดูแลให้ในเรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องการกู้นะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนของบ้านเดี่ยว ซึ่งจะเสียงดังนิดนึง แล้วเราอาจจะไม่ได้พูดมากนะคะ เพราะว่าเสียงจะค่อนข้างดังมากๆ ก็บ้านเดี่ยวจะอยู่บริเวณนี้นะคะ อันนี้คือหน้าโครงการ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไป นี่อยู่บ้านกันที่บ้านตัวอย่าง ห้อง อันนี้คือห้อง master ดูความโปร่งของผนังนะคะ สูงมาก คือแบบว่า เนี่ย ความโปร่ง นะคะ พื้นที่ตรงนี้โปร่งมากๆนะคะ และนี่ก็คือห้อง master ของเรา เป็นบ้านตัวอย่าง อ่ะ ใครดูแล้วท่านสนใจซื้อบ้านในระยองหรือไม่ ใครที่เป็นชาวระยองอยู่แล้วก็ inbox มาได้เลย ใครที่มีเพื่อนนะคะ เป็น หนุ่มสาวหรือว่าวัยทำงานที่อยู่ระยองและต้องการมีบ้านนะคะ อ่ะ นี่นะคะจะเป็นแปลนบ้านของเรานะคะ โดยพื้นที่บ้านของเราเนี่ยจะมี ถ้าเกิดเป็นทาวน์โฮมเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า วานะคะ ลูกค้า เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า วา ถ้าเป็นทาวน์โฮมนะคะ ส่วนบ้านเดี่ยวก็จะเอ่อไซส์เริ่มต้นที่ ห้าสิบ วานะคะ ใครอยากได้บ้านเดี่ยว ใครที่มีอยากได้พื้นที่แบบ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชม แต่ขออธิบายโครงการนิดนึงเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านตัวอย่าง ย้อนแสงไหมคะ อันนี้คือ walk in ว้าย อันนี้คือ walk in closet นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยมาก อ่ะ ตัวนี้ นะคะ โครงการทั้งหมดมี แปดสิบแปด หลังลูกค้าค่ะ อยู่ได้แบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วบ้านเนี่ยตกแต่งสไตล์ยุโรปสไตล์อังกฤษนะคะ บอกเลยสไตล์ยุโรปนะ แล้วก็ของเราเนี่ยมีบ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีทาวน์โฮมนะคะ แล้วก็มีส่วนของเอ่อบ้านทาวน์โฮมที่มีไซส์ขนาดมีพื้นที่นะคะ ก็คือมีพื้นที่ด้านข้างเป็นบ้านมุมนะ ใครอยากดูไซส์ไหนก็สอบถามได้เลย เหลือดาวพักเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านเดี่ยวกันนะคะ บ้านเดี่ยวเนี่ยไซส์เริ่มต้นที่ ห้าสิบ วานะคะ ราคาตอนนี้ระดาบอกเลยว่าใครที่ดูในไลน์นี้ระดาให้ราคาพิเศษนะคะ โปรโมชั่นสำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ ให้ราคาพิเศษแล้วก็ให้โปรโมชั่นแถม พิเศษเลย ปกติมาที่โครงการได้เท่าไหร่ระดาแถมให้เพิ่มนะคะ นะคะ ใครกู้ผ่านเผื่อเดี๋ยวจะทำโปรโมชั่นแถม iPhone ให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ <laughs> พักเหนื่อย พักเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยอยู่นะคะอ่ะ นะคะฝากเนื้อฝากตัวสำหรับไลฟ์ใน YouTube ด้วยนะคะ ใครที่เคยเห็นหน้าเห็นตาระดาอยู่ใน YouTube อยู่แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ใครที่อยู่ ใครที่เคยเห็นในตอตอก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอ่ะ วันนี้มาทำอาชีพเป็นนายหน้านะคะ ขายบ้านอยู่ที่ระยองนะคะ โครงการของเรา The Best Home แปด เนี่ยอยู่หลังขนส่งใหม่ระยองนะ ลูกค้าใครที่แบบขับผ่านๆอยู่แล้วยังไม่เคยกล้าแวะนะคะ ยังไม่เคยอิ ผ่านๆอะไรเงี้ย ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขินเลยลูกค้าบอกเลยนะคะ เรานะคะพยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยได้บ้านกันนะคะ ทุกหลังทุกคนที่เข้ามา ขอแค่ลูกค้าเหยียบเข้ามาก่อน เข้ามาคุยกันก่อนนะคะอ่ะ เดี๋ยวไปต่อเลยเหนื่อยนะ ที่พูดไอ้นี่เพราะว่าเหนื่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไป สวัสดีนะคะ นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดสำรวจให้หน่อยเนาะลูกค้าค่ะ อยากรู้ว่าท่านที่ดูอยู่เป็นคนระยองทักปีอยากรู้ว่าคนที่ดูอยู่เป็นชาวระยองกี่เปอร์เซ็นต์นะ ขออนุญาตกดกดโหวตโพลให้หน่อยนะคะ กดโหวตโพลให้แม่ค้าเออไม่ใช่แม่ค้าสิติดติดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพากันไปดูในส่วนของบ้านเดี่ยวนะคะ ลูกค้า อันนี้คือบ้านตัวอย่างสวยไหมสวยมากดูนะคะ พื้นก็คือได้แบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นพื้นตัวพื้นบันไดเนี่ยจะเป็นพื้น เอส พี ซี นะคะ แบบนี้ได้ไปเลย นะคะเป็นพื้นแบบนี้เลยนะคะนะคะ ลูกค้าแล้วก็กระเบื้องก็เป็นแบบนี้เลย แต่ว่าลูกค้าจะไม่ได้ในส่วนของ built-in ไปนะคะ สองจุดแปดเก้า ล้าน ถ้าได้ built-in ไปนี่คือ <laughs> ขาดทุนแน่นอนค่ะนะคะอ่ะไปต่อกันสำหรับบ้านเดี่ยว นะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านเดี่ยวอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ บ้านเดี่ยว ใครอยากได้บ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวของเราราคาเริ่มต้นอยู่นะคะ ราคาเริ่มต้นเราไม่บอกยังไม่บอกดีกว่า แต่เราบอกแค่ว่าเป็นพื้นที่ ห้าสิบ วา นะคะ พื้นที่ ห้าสิบ วา ใครต้องการใช้พื้นที่เยอะๆนะคะ นี่คือหน้าโครงการนะ ใครขับผ่านแล้วยังไม่กล้าแวะนะคะ เรียนเชิญนะ ช่วงนี้มีโปรพิเศษด้วยนะคะ แล้วใครที่ดูในไลฟ์สดของระดาในหน้าระดาก็ ระดาจะแจก iPhone ให้ด้วยนะ สำหรับใครที่จองผ่านระดานะคะ เดี๋ยวจะแจก iPhone ให้นะคะ สำหรับใครที่กู้ผ่านนะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านเดี่ยวกันนะคะ บ้านเดี่ยวเข้าไปไม่ได้ <laughs> ต้องไปอีกทางแน่เลย อ่ะ ลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดโพลให้นิดนึงนะ อยากรู้ว่าเป็นคนระยองกี่ อยากรู้ว่าเป็นชาวระยองกี่ท่านนะคะ อ่ะ บ้านเดี่ยวจะอยู่บริเวณนู้นนะคะ ซึ่งระดาน่าจะเข้าไปไม่ได้ ปึ๊บ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวระดาจะขึ้นแบบบ้านเดี่ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแบบบ้านเดี่ยวไว้ให้ดูนะคะ นะ บ้านเดี่ยวสวยเหมือนกันเลย เป็นโมเดิร์นนะ ส่วนบ้านทาวน์โฮมของเราจะเป็นสไตล์อังกฤษนะคะ ถ้าเป็นสไตล์ยุโรปแบบนี้นะคะ สวยนะ แล้วราคาดีมาก ลูกค้าได้ราคานี้ไปโดยที่บอกเลยความสวยเนี่ย เกินราคามากๆ แล้วก็คุณภาพก็เกินราคามากๆนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ติดริมถนนนะคะ เป็นทาวน์โฮมติดริมถนน ใครอยากค้าขายทำมานะ ทำมาค้าขึ้นนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ตรงนี้ราคาบ้านที่ติดไซส์นี้นะคะ ที่ติดอยู่กับเหนื่อย ติดริมถนนนะคะ ราคาอยู่ที่ สามจุดสองเก้า ล้านบาท ขออนุญาตไม่เดินไปนะ กลัวหมา นะคะ ให้ดูจากแปลนบ้านก่อนละค่ะเนาะ มีหมาอยู่หน้าโครงการ <laughs> นะคะ นี่นะคะ จะเป็นไซส์ที่อยู่ติดกับริมถนนเลยนะคะ จะมีไซส์เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า วานะคะ จนถึง สี่สิบ วาเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะคะ สำหรับบ้านที่ติดริมถนนแบบนี้ แล้วก็สามารถค้าขายได้นะคะ สามารถทำสต็อกใครขายออนไลน์ก็สามารถทำให้บ้านของคุณเนี่ยเป็นทุกมุมที่เป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยนะคะ บ้านนี้ทำคอนเทนต์ได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรียนเชิญเลยนะคะ สำหรับชาวระยองนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ สำหรับ เออในหน้าระดาเหนื่อยขออนุญาตนั่งพัก <laughs> นะคะ ขออนุญาตนั่งพัก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สำหรับใครที่นะคะ สนใจอยากมีบ้านแล้วกู้ไม่ผ่าน ทำอาชีพอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาชีพที่แบบว่าเป็นอิสระนะคะ ใครที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ หรืออาชีพที่เป็นอ่าไม่มี statement ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่เอ่อไม่มีในส่วนของหลักประกันใดๆ ก็เข้ามาปรึกษาเราก่อนได้นะคะ ใครอยากมีบ้านนะคะ แล้วติดปัญหาเคสกู้ยากที่ไม่ผ่าน แล้วก็ไปกี่โครงการก็ไม่ผ่าน เข้ามาคุยกับระดาได้นะคะระดามีทีมงาน แล้วก็ระดาเองก็จะเป็นคนช่วยในการที่จะทำให้ลูกค้าได้บ้านไปนะคะ นี่อ่ะอ่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับหมู่บ้าน The Best Home นะคะแปดนะคะหลังบขสใหม่ระยองนะ วันนี้ระดาขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเพราะว่า วันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ ในการไลฟ์สดนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในส่วนของทุกวันจันทร์นะ แต่ระดาไม่ได้เข้าทุกวันจันทร์นะ เอาเป็นว่าขออภัยเมื่อกี้พูดผิด เอาเป็นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับโครงการหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวระดาจะเข้ามาไลฟ์ให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะอ่ะ ใครเข้ามาเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ มีสำนักงานขายอยู่ด้านหน้านะ ใครผ่านมาตรงเส้นนี้ก็สามารถแวะที่สำนักงานขายได้เหมือนกัน แต่สำหรับใครที่จองในในไลฟ์ของระดาระดาแถม iPhone ให้นะคะสำหรับใครที่ซื้อบ้านผ่าน <laughs> บ้านผ่านไลฟ์ของระดาระดาแถม iPhone ให้นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันจันทร์ของเดือนหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้าโครงการให้ดูก่อน วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะ แถบนี้คือขายหมดแล้วค่ะนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งสองแถวเลยนะคะ เชียร์ก็คือเชียร์หน้าโครงการนะ ลูกค้าที่ดูอยู่ ใครที่ค้าขายนะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยติ๊กตรง TikTok นะคะ แนะนำเลย ผลิตคลิปได้ง่าย ๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ไปน้องหมาเนาะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวระดาจะขับรถให้ดูแล้วกันเนาะขับรถผ่าน เพราะว่ากลัวน้องหมามากๆนะอะไปแล้วนะคะสำหรับอาชีพใดนะคะ ใครที่อยากมีบ้านนะคะ ติดต่อระดาได้เลย ซื้อแล้วก็ผ่านแล้วก็กู้ผ่านจนวันรับมอบระดา ซื้อกับระดาระดาแถม iPhone ให้นะคะ วันนี้ วันนี้เราต้องจากกันไปแล้วนะคะ ใครอยากดูคลิป อยากอะไรเพิ่มเติม อยากระดาพี่อยากดูคลิปภายในบ้านระดาพี่อยากที่จะมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามระดาเข้ามาได้นะคะ ใน YouTube Live นี้นะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ วันนี้ระดาขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ขับรถผ่านให้ดูแต่บอกเลยว่าบ้านสวยเหมือนกันเลย เพราะว่าแบบบ้านเดียวกัน แต่ว่าติดริมถนนราคาขายได้แบบจึ้งๆ อันนี้คือถนนนะคะ แล้วข้างล่างข้างๆนู้นจะเป็นขนส่งใหม่ ระยองนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ลูกค้าเหนื่อย <laughs> พูดไปไลฟ์ไปคือเหนื่อยมาก แล้วก็คือทำคนเดียวนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ ใครซื้อผ่านไลฟ์ระดาระดาแถม iPhone ให้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ